คุยผ่าโลก World Talk วันนี้มาพูดคุยและติดตามถึงสถานการณ์สงครามยูเครนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณที่เป็นเมืองหรือเป็นแคว้นของรัสเซียที่เรียกว่าเคิร์สนะคะซึ่งณจุดนี้เนี่ยก็ครบสองสัปดาห์ค่ะที่ทางกองกำลังของทางยูเครนได้มีการรุกคืบเข้าไปยึดครองพื้นที่ของรัสเซียบริเวณนั้นนะคะและในขณะเดียวกันล่าสุดทางกระทรวงกลาโหมของรัสเซียก็บอกว่าการรุกคืบของยูเครนนั้นได้ยุติลงแล้วค่ะแต่ว่าเหตุผลนะคะที่ยูเครนนั้นจู่ๆก็มีการรุกเข้าไปในพื้นที่หรือว่าดินแดนของรัสเซียนั้นมีเบื้องลึกเบื้องหลังอย่างไรนะคะวันนี้มาให้คุณโสพลวิเคราะห์ให้ฟังละค่ะ
แคว้นเคิร์สหรือว่าโอเคิร์สโอบลาสต์เนี่ย ที่เขาเรียกกันนะเป็น พื้นที่ที่มีพลเมืองชาวรัสเซียอาศัยอยู่ เป็นดินแดนของรัสเซีย ไม่มีหน่วยทางยุทธศาสตร์หรือทหารอยู่ นะ สาเหตุที่จู่ๆ กองทัพ ของยูเครนซึ่งมีประมาณ หนึ่งหมื่น รายบุกเข้าไปในแคว้นเคิร์ส ก็มีข้ออ้างว่าต้องการจะยึดพื้นที่นี้เป็นแนวฉนวนกั้น ระหว่างรัสเซียกับยูเครน สอง ต้องการยึดพื้นที่ไว้เพื่อต่อรองให้รัสเซียคืนพื้นที่ ที่รัสเซียยึดไปจากยูเครน สาม ต้องการไว้แลกเปลี่ยนตัวนักโทษ ระหว่างรัสเซียกับนักโทษยูเครน ซึ่งถือไว้ ห้าต่อหนึ่ง คือ หนึ่ง รัสเซีย ห้า ยูเครน และยูเครนต้องการแลกตัว เชลยศึกซึ่งเป็นทหารนีโอนาซี ที่โรงเหล็กอาซอฟสทาล ในเมืองมาริโอโพล ในที่รัสเซียบุกเข้าไปยึดในปี สองพันยี่สิบสอง ในตอนแรก หลังจากที่สู้รบกันนานหลายเดือนนะรัสเซียต้องอพยพประมาณประชาชนประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น คนออกจากพื้นที่ และส่วนหนึ่งถูกยึดไว้โดยกองทัพของยูเครน และบีบบังคับให้เข้าไปในพื้นที่ของยูเครน เหมือนกับเป็นตัวประกันหรือเป็นตัวแลกเปลี่ยน เอารัสเซียเป็นตัวแลกเปลี่ยน แต่ว่า ทางฝ่ายโลกตะวันตกนั่นพยายามจะอ้างว่า ทั้งหมดเนี่ยไม่เกี่ยวข้อง ว่านาโต้หรือว่าสหรัฐเนี่ยรู้เห็นเป็นใจด้วยแต่ไม่มีใครเชื่อ เพราะเขาเชื่อว่ายูเครนจู่ๆจะไม่กล้าบุกเข้าไป ในแคว้นเคิร์สเพราะจะทำให้เกิดสงครามลุกลามใหญ่โตและรัสเซียอาจจะหาเรื่องโจมตีกลุ่มประเทศนาโต้ก็ได้ ทีนี้มีเหตุผลจากแม่ทัพบกของแม่ทัพของยูเครน ชื่ออเล็กซานเดอร์สลิสกี้ซึ่งเป็นชาวรัสเซีย แต่ว่าเป็นแม่ทัพของยูเครนก็อ้างบอกว่าจำเป็นต้องบุกเข้าไปเพราะไม่งั้นจะโดนปลดจากตำแหน่งเพราะไม่มีผลงานฉะนั้นเซเลนสกี้จำเป็นต้องบุกเข้าไปในดินแดนบ้านเกิดของตัวเอง
ค่ะ
เพราะเมื่อก่อนนี้ยูเครนกับรัสเซียเป็น อยู่ภายใต้สหภาพโซเวียต คนยูเครนก็อยู่ในรัสเซียคนรัสเซียก็อยู่ในยูเครน แต่เซเลนสกี้เนี่ยเป็นชาวรัสเซียที่อยู่ในยูเครน
ค่ะ
ฉะนั้นก็ต้องจำเป็นต้องบุกเข้าไปเพราะไม่งั้นเนี่ยจะโดน เสนาธิการทหารของยูเครน ซึ่งมีอิทธิพลต่อเซเลนสกี้ ชื่ออังเดรเยอร์มาร์กปลดออกครับฉะนั้นเหตุผลจึงมีความปะปนหลายๆอย่างแต่ว่า ผลที่ตามมาคือ ยูเครนไม่ประสบผลสำเร็จตามที่หวังไว้นอกจากความสูญเสีย กองทัพ ที่ถือว่าเป็น elite เป็นฐานชั้นนำที่ยูเครนยังมีเหลืออยู่ครับ
อือฮึค่ะ ก็ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของยูเครนอเล็กซานเดอร์ซิริสกี้นะคะ ก็บอกมีการวางแผนและสั่งโจมตีภูมิภาคเคิร์สของรัสเซีย ถือเป็นความพยายามครั้งสุดท้ายเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกไล่ออกนะคะ ซึ่ง The Economist ซึ่งเป็นสื่อใหญ่ของทางฝั่งอเมริกานี่ก็ได้รายงานเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ บอกว่าการกระทำดังกล่าวหรือว่าความเคลื่อนไหวของเคียฟนั้น ก็ไม่ได้มีการรายงานหรือว่าแจ้งให้ทางฝั่ง ตะวันตกที่เป็นผู้สนับสนุนยูเครนเนี่ยทราบเกี่ยวกับแผนการนี้ เพราะเกรงว่าถ้าแจ้งไปแล้วเนี่ยก็อาจจะถูกสั่งให้หยุดแผนการดังกล่าวนะคะ หรือว่ามีความกลัวว่ารายละเอียดของแผนนั้นอาจจะรั่วไหลออกไป แล้วก็ท้ายที่สุดก็จะไม่สามารถที่จะบุกเข้าไปยังแคว้นเคิร์สได้
เซเลนสกี้เขาให้เหตุผลว่า ข่าวรั่วไปสองครั้ง ก่อนที่ยูเครนปฏิบัติการในก่อนหน้านี้ ช่วงที่ก่อนหน้านี้ที่มีบอกว่ายูเครนจะปฏิบัติการในช่วงฤดูร้อนจะบุกเข้าไปในดินแดนดอนบาสลูฮันส์และที่รัสเซียยึดครองอยู่แต่ว่าข่าวรั่ว เขาบอกแผนที่ ยูเครนจะบุกเข้าไปเนี่ยกางอยู่บนโต๊ะของแม่ทัพของรัสเซีย ก่อนที่แผนจะเริ่มขึ้นต้นซ้ำไปฉะนั้นน่ะเซเลนสกี้ จึงกระทำการโดยที่ไม่แจ้งให้ใครทราบ แล้วก็รายงานตัวต่อตัวให้กับเซเลนสกี้ทราบแต่เพียงผู้เดียวแค่นั้นเองเพราะว่าหวังผลว่าไม่ให้ข่าวรั่ว
อืม
จะเป็นจริงตามนั้นหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่เพียงแต่บอกว่า เซเลนสกี้นี้บอกว่าการกระทำนี้ ทำไปเพื่อต้องการยึดพื้นที่เพื่อต่อรองกับรัสเซีย
ค่ะ
แต่ก็มีทางฝ่าย ของรัสเซียก็มองว่านี่เป็นการกระทำที่สิ้นคิดหรือว่า หมดสภาพแล้วเพราะว่าจะต้องหาทางทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
เพื่อจะมีผลงาน
อืม
ต่อรองกับโลกตะวันตกแล้วก็ให้อาวุธได้อาวุธจากทางฝ่ายนาโต้และฝ่ายสหรัฐอเมริกาซึ่งสนับสนุนอยู่
ค่ะ
เพราะทั้งหมดเนี่ยดูมันไม่สมเหตุสมผลในการที่จะส่งกำลังไปบุก ทั้งที่รัสเซียมีกำลังกำลังมากกว่า และหลังจากที่บุกได้ไม่นานรัสเซียก็แห่ ทั้งรถรบทั้งทหารทั้งอะไรอาวุธยาต่างๆถล่ม รวมถึงลูกจรวดร่อน ซึ่งถล่มพื้นที่ของ กองกำลังของยูเครนซึ่งมีการสูญเสียมากมายอย่างที่เราบอกว่า ก่อนหน้านี้รัสเซียใช้ดัดแปลงระเบิดรุ่นเก่าเนี่ย
ค่ะ
ให้มีปีกและให้มีหาง และใช้ระบบนำวิถี แทนที่หย่อนลงมาแล้วก็ตกพื้นที่ตรงที่เป้าหมายกับร่อน มีระบบนำวิถีเข้าหาเป้าหมายซึ่งอยู่ห่างไกลประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตร
ค่ะ
ฉะนั้นทหารยูเครนเนี่ยไม่มีโอกาสได้สู้รบกับทหารรัสเซียตัวต่อตัวเพราะว่าจะต้องหลบ อยู่ในบังเกอร์ หลังจากโดนลูกระเบิดรุ่นเก่า ซึ่งมีมากมายมหาศาลถือว่าลดระเบิดรุ่นเก่าออกไปทำลายข้าศึกเพียงแต่ดัดแปลงใส่ปีกใส่หางและใส่ระบบนำวิถีขึ้นไปก็มีประสิทธิภาพเหนือกว่าระเบิดธรรมดาที่ทิ้งจากใต้ท้องเครื่องบินสู่เป้าหมายครับรอปิดเกมตามความนักวิเคราะห์ว่าปีหน้าคงจะจบ ที่ ยูเครนจะต้องยอมแพ้เขาวิเคราะห์กันว่าสุดท้ายยูเครนจะแบ่งเป็นสามฝ่ายฝ่ายหนึ่งถูกรัสเซียยึดครองฝ่ายที่สองโลกตะวันตกส่วนหนึ่งจะยึดครองไม่ว่าจะเป็นชาติโปแลนด์หรือชาติอื่นที่มีพรมแดนติดต่อกันและที่เหลือก็เป็นของชาวยูเครนซึ่งมีพื้นที่จะหดหายไปมากมาย จากประเทศที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปก็อาจจะเป็นประเทศที่ถูกย่อยสลาย โดยสงครามที่ตัดสินใจผิดของผู้นำที่เป็นอดีตดาวตลกของยูเครนฉะนั้น เราก็ต้องมาดูว่ายูเครนจะสามารถยื้อได้อีกนานแค่ไหน และต้องสังเวยชีวิตของทหารชาวยูเครนอีกมากน้อยแค่ไหนครับ